อุ๊ย ดูสิ ฉันเพิ่งซื้อกระเป๋ามาใหม่แบรนด์เนม
โอ๊ย ใครมาทิ้งขยะเรี่ยราดแบบนี้เนี่ย
โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวพวกหล่อน แทนที่จะมายืนด่ากันอ่ะ มาช่วยเก็บขยะกันดีไหม
เอาจริงดิ ฉันเพิ่งทำเล็บเจลมาใหม่นะ ห่วงอะไรยะ นี่คือภารกิจเพื่อโลกสวยของพวกเรา เอ๊ะ นี่ อี สกปรก ตู้อะไรอ่ะ น่าจะเป็นที่อาถรรพ์แน่เลย เรารีบไปกันดีกว่า
เฮ้ย
พูดดีๆแล้ว พี่ขยะนะโรงเรียนเทียนนักพนักยกขึ้นพึ่งฆ่าคนเพราะเหตุผลที่มันร้าย
นี่ฉันกำลังกำจัดปีศาจขยะหรือลดโลกร้อนกันแน่เนี่ย นี่คือผลของการที่เราทิ้งขยะไม่เป็นที่ มันจะทำลายชีวิตของเรานะ หลังจากนี้เราจะทิ้งขยะให้เป็นที่เพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของเราร่วมกับฉันไหม
ร่วมเรื่อง เย
เฮ้
้